สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับในโหมดของกระฉ่อนพระเครื่องวันนี้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าพระอุโบสถวัดบางแวกภาษีเจริญเนี่ยนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่กุ้งท่าพระจันทร์และพี่เอ็มอมรินทร์สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่กุ้งครับ
ครับผม
ดูหน้าตาอิดโรยเหลือเกินนะครับได้ข่าวว่ามาที่วัดบางแวกแต่เช้าเลย
ครับ ใช่ครับ มาช่วยงานเททองหล่อครับ สมเด็จองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับชาววัดอรุณครับผม
อืมอืมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสองนี้
ครับผม
แล้วพี่กุ้งครับนี่ก็คือบล็อกที่เราใช้สร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่ใช้ผลิตเหรียญรุ่นนี้
ครับผม ครับ ครับ
เราเอาขึ้นมาโชว์ทำไมครับ
อ๋อวันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยครับ เราจะทำการทำลายบล็อกครับ
ทำลายบล็อก
ครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานนี่แหละครับ
อ้าว อ๋อผมก็ได้ข่าวว่าบล็อกนี้ก็พังไปแล้วนี่ครับ
อ๋อครับปั๊บบล็อกเนี่ยครับ สุดท้ายปั๊มเหรียญทองเหลืองนะครับ
อืม
พอปั๊มครบจำนวนปั๊บบล็อกพังเลยครับ
อืม
ครับผม
ผมได้ข่าวว่ามีมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับระหว่าง
เล่าตอนนี้มันจะมันจะยาวเลยนะครับให้ติดตามที่
การปั๊ม ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม ดีกว่าครับ ครับผม
อืมแค่ฟังผมก็ขนลุกแล้วนะครับเพราะว่าปั๊มพอปั๊มเสร็จปั๊บบล็อกพังเลยมันก็เหมือนกับว่าที่ท่านไม่ให้สร้างต่อหรือยังไงเนี่ยนะ
ครับผม ครับ ครับ ความสำคัญอยู่ที่เนื้อเหรียญแหละครับ
อืม
ครับผม
แล้วการทำลายบล็อกเนี่ยเราจะทำลายในวันที่ยี่สิบสองเมษายน
ครับผม
เวลาไหนครับพี่เอ็มพอจะทราบไหมครับ
ก็หลังจากที่ประธานพิธีจุดเทียนชัยเสร็จแล้วครับ
อืมประธานประธานนี่เป็นใครครับผม
ทำลายบล็อก ท่านเจ้าคุณพระธรรมมงคลเจดีย์เจ้าวาดวัดอรุณครับ
อ๋อเอาละครับท่านผู้ชมครับถึงเหรียญของเราจะสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีแต่ทุกอย่างที่เราทำนั้นถูกต้องตามขั้นตอนและทำอย่างมีความมาตรฐานลงตัวนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับผม ในพระอุโบสถวัดบางแวกที่เราได้จัดเตรียมเพื่อเป็นปรำพิธีนะครับผมในงานวันนั้นและก็มีทีมงานกระฉ่อนดอทคอมตอนนี้พี่น้องสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหนี่กำลังขมักเขม้น
จัดพระพิธีฮะที่จะทำมหาพุทธาภิเษกวันที่ยี่สิบสองเนี่ยครับ
อืม
พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็ช่วยๆกันนะครับ
ครับผม โอ้โหนี่จัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับทั้งข้างนอกทั้งข้างในนะครับท่านผู้ชมครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็กำลังจัดเตรียมกันอย่างขมักเขม้นนะครับผมก็มีรูปของเหรียญ พิมพ์ต่างๆเนื้อต่างๆนะครับที่ได้จัดวางเรียงเอาไว้นะครับท่านผู้ชมเรามีหลายแบบนะครับก็เชิญมาร่วมงานกันได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศในพระอุโบสถวัดบางแวกที่เรากำลังจัดเตรียมพิธีนะครับผมเชิญทุกท่านมาร่วมงานในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ศกนี้นะครับที่วัดบางแวกนะครับและท่านผู้ชมยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่ทางทีมงานกระฉ่อนดอทคอมได้รังสรรค์ขึ้นมาโดยในห้างวิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณนะครับและท่านผู้ชมก็จะได้มีสิ่งดีๆไว้ห้อยบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและท่านผู้ชมยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีเราย้ำนะครับว่าเราสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีตลอดสี่วาระ ตลอดปี ห้าแปด นี้ที่ทาง เว็บ กะฉ่อน ดอทคอม Socialcam ก็กะฉ่อน ดอทคอม ถ้าเป็นทาง YouTube นะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยครับที่ค่ายเพลง กะฉ่อน ดอทคอม และทาง Facebook ของเราที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ